คลิป Monster Level part นี้จะมาคุยเกี่ยวกับ Allure Queen และก็ Mystic Swordsman สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอา Monster Level มาคุยให้ฟังกันต่อนะครับก็ใกล้หมดแล้วนะครับสำหรับพวก Monster ที่มีติดชื่อคำว่า Level ไว้นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะผมคัด สอง ตัวมาอีกแล้วครับโดยที่ว่า สอง ตัวนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีประมาณสามเลเวลและอีกตัวหนึ่งก็มีประมาณสามเลเวลครับผมเออด้วยความที่จำนวนการ์ดมันค่อนข้างน้อย ก็เลยจัดยัดรวมกันมาในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ มอนสเตอร์ที่ผมจะเอามาคุยให้ฟังกันนะครับก็คือจะมี Allure Queen ครับผมแล้วก็จะมีเป็น Mystic Swordsman ครับซึ่ง Allure Queen นะครับผมมันมีปรากฏอยู่ในของภาคเรนด้วยนะครับผมซึ่งเป็น Allure Queen ที่มีเลเวลแล้วก็เป็น Allure Queen ที่มีเป็น Monster Link ด้วย ซึ่งตัว Monster Link อะครับผมหายังไม่เจอในเว็บของ Database นะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นการ์ดทางการหรือไม่นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็เอามาพูดคุยให้ฟังเผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้รู้จัก Allure Queen ให้ครบทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Mystic Swordsman ซึ่งไอตัวนั้นก็เป็นนักดาบนะครับผมซึ่งมีคนพูดถึงด้วย ตอนที่ผมเคยทำคลิปไอพวก Silent Swordsman กับ Silent Magician ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมอนสเตอร์ในคลิปนี้ก็จะมี เจ็ด ตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรู้จักกับมอนสเตอร์เหล่านั้นเลยครับผมเริ่มจากที่ Allure Queen ก่อนนะครับผม Allure Queen Level สามครับ Allure Queen Level สาม เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าจอมเวท Level สาม พลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน ห้าร้อย ครับพลังโจมตีกับพลังป้องกันนี่คือแบบก็น้อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน การ์ดใบนี้นะครับผมมันมีเอฟเฟกอยู่ก็คือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เลเวลสามหรือต่ำกว่าจากบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับซึ่งเอฟเฟกนี้นะเราจะสามารถเอามาสวมให้กับตัว Allure Queen Level สาม ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของ Allure Queen Level สาม นะครับถูกโจมตีและจะถูกทำลายจากการต่อสู้เนี่ยให้เราเอาการ์ดสวมใส่นั้นทำลายลงสุสานไปแทนครับน่าเป็นการเอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นเกราะนั่นเองนะครับในช่วง Standby Phase ของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ์ดสวมใส่ติดอยู่ด้วยเอฟเฟกของตัว Allure Queen Level สาม นี้นะครับเราสามารถส่งตัว Allure Queen Level สาม นี้ลงสุสานไป แล้วก็ส่ง Allure Queen Level ห้า หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck ลงมาแบบพิเศษได้เลยครับตัวต่อไปก็จะเป็น Allure Queen Level ห้า นะครับผม Allure Queen Level ห้า เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าจอมเวท Level ห้า พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกของ Allure Queen Level สาม นะครับ turn ละครั้งในช่วง Main Phase ของเรานั้น เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีเลเวลห้าหรือต่ำกว่า หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นมาเป็นเครื่องสวมใส่ให้กับตัว Allure Queen Level ห้า ครับน่าเริ่มเห็นภาพรวมไหมว่าตัวของ Level สามนะครับสามารถจิกมอนสเตอร์ที่เลเวลสามหรือต่ำกว่าของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ถ้าเกิดว่า level up เป็น ห้า ปุ๊บก็จะเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเลเวลห้าได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะต้องเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกของตัวเลเวลสามเท่านั้นนะครับผม ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกก็จะเหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าตัวของ Allure Queen Level ห้า นี้กำลังจะถูกทำลายจากการต่อสู้ เราสามารถทำลายการ์ดสวมใส่นั้นได้แทนครับ ในช่วง Standby Phase ของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการสวมใส่การ์ดที่มาจากเอฟเฟกของตัวมันเองนะครับเราสามารถส่งมันลงสุสานไป แล้วก็จะสามารถอัญเชิญ Allure Queen Level เจ็ด จากบนมือหรือจากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับผมคือตัวเลเวลสามเนี่ยพลังโจมตีก็น้อยน้อยเหลือเกินนะไอตัวเลเวลห้าเนี่ยพลังโจมตีก็น้อยเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน แต่ว่าเท่าที่ดูเอฟเฟกแล้วเนี่ยเหมือนเอาเอฟเฟกมาไว้ดึงมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาสวมใส่ซะมากกว่าเนาะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Allure Queen Level เจ็ดนะครับ Allure Queen Level เจ็ด เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวลเจ็ดพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกของตัว Allure Queen Level ห้า นะครับ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเรานั้น เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ หนึ่ง ตัว แล้วเอามาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ครับคราวนี้ไม่มีจำกัดเลเวลแล้วนะครับเลือกตัวไหนก็ได้เลย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีแบบเลเวลแปด เก้า สิบ อย่างเงี้ยก็ดึงมาใช้เป็นเครื่องสวมใส่ได้เลยนะครับผมซึ่งเอฟเฟกก็จะเหมือนกับไอ้สองตัวที่ผ่านมาคือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้นะครับมีการ์ดสวมใส่อยู่ แล้วมันกำลังจะถูกทำลายจากการต่อสู้ ก็ให้ส่งการ์ดสวมใส่ของตัว Allure Queen Level เจ็ด นี้ลงสู่สุสานไปแทนครับคือเป็นมอนสเตอร์ที่แบบว่าไม่ได้เอามาเพื่อการต่อสู้แล้วล่ะเอามาแบบดึงมอนสเตอร์ของศัตรูไว้สวมใส่นะครับผมแล้วก็การ์ดสวมใส่เนี่ยมันใช้ได้ทีละครั้งนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดถูกทำลายไป เราก็เอาตัวใหม่มาสวมใส่ให้กับตัว Allure Queen ได้นะครับเออเป็นการ์ดที่อาจจะสร้างความหงุดหงิดเล็กๆให้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าจะใช้ให้มีประสิทธิภาพหน่อยก็ตั้งรับไว้นะเพราะว่าเท่าที่ดูสถานการณ์ยอดฮิตที่เรามักจะได้เห็นกันในอนิเมะเลยก็คือแม้ว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายไปแต่ว่าความเสียหายจากการต่อสู้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าตั้งป้องกันก็เอาการ์ดสวมใส่ลงไปได้เฉยๆเลยนะการ์ดใบต่อไปนะครับตัวนี้จะไม่ใช่เลเวลนะครับแต่ว่าเป็น Allure Queen ที่มีปรากฏขึ้นมาในอนิเมะของภาคเรนด้วยนะครับผมตัวนี้จะมีชื่อว่า Golden Allure Queen ครับ Golden Allure Queen เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุมืดเผ่าจอมเวทลิงสามพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าจอมเวทสามตัวในการอัญเชิญลิงมันลงมาครับซึ่งถ้าเป็นในอนิเมะเราก็จะได้เห็นว่ามันมี Allure Queen ยืนอยู่ทั้งสามตัวแล้วก็ใช้อัญเชิญตัว Golden Allure Queen ตัวนี้ลงมาได้นะครับเอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับผมมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับเอฟเฟกแรกเลยก็คือเมื่อมันถูกอัญเชิญลิงลงมาได้สำเร็จใช่ไหมครับแล้วถ้าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ Allure Queen อยู่นั้นพลังโจมตีของ Golden Allure Queen นะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Allure Queen ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ลิงไอตัวนี้ชี้ไปครับผมถ้าเกิดว่าวางถูกจุดนะที่ปลายลิงเนี่ยมีพวก Allure Queen อยู่ทั้งหมดเลยนะครับพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นแบบเหนาะๆเลยส่วนเอฟเฟกที่สองของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งถ้าเกิดว่าบน field zone ของเรานั้นมีการ์ดเวทมนต์ field Allure Palace อยู่นะครับเวลาที่มอนสเตอร์ Allure Queen ของเราจะตกเป็นเป้าของการโจมตีหรือตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกโดยการต่อสู้นั้นครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งตัวแล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับก็ถือว่าดีนะมีการ์ดเวทมนต์ field ที่เป็นตัวของมันเองแล้วก็ทำให้มันสามารถปกป้องตัวมอนสเตอร์ Allure Queen ได้ด้วยตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Mystic Swordsman ครับ Mystic Swordsman ก็จะมีแค่สามเลเวลเหมือนกันนะครับผมเริ่มจากเลเวลสองกันก่อนเลยนะครับผม Mystic Swordsman เลเวลสองเป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสองพลังโจมตี เก้าร้อย ป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งรับอยู่การ์ดใบนี้จะสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นได้โดยไม่ต้องเข้า damage step เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์จากการต่อสู้นั้นได้นะครับหรือทำลายมอนสเตอร์ปกติก็ได้นะไม่ต้องตัวคว่ำหน้าก็ได้อย่างเงี้ยในช่วง end phase นั้นนะครับผมเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญ Mystic Swordsman Level สี่ จากบนมือหรือจากใน deck ลงมาแบบพิเศษได้หนึ่งตัวครับตัวต่อไปนะครับผม Mystic Swordsman Level สี่ ครับผม Mystic Swordsman Level สี่ เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบ Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับคือพลังโจมตีโหดมากจริงๆนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบปกตินะครับมันจะต้องลงไปในสภาพคว่ำหน้าตั้งรับครับแล้วถ้าเกิดว่าตัว Mystic Swordsman นะครับผมมีการโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งรับอยู่มันก็จะสามารถทำลายมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตัวนั้นได้โดยไม่ต้องมี damage step เลยครับในช่วง End Phase ที่ตัวของ Mystic Swordsman Level สี่ นี้ทำลายมอนสเตอร์จากการต่อสู้ลงไปได้นะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญ Mystic Swordsman Level หก หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck แบบพิเศษได้ด้วยการส่งเจ้า Mystic Swordsman Level สี่ ตัวนี้ลงสู่สุสานไปครับต่อไปก็จะเป็น Mystic Swordsman Level หก แล้วนะครับผม Mystic Swordsman Level หก เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบ Level หก พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมันแบบธรรมดาก็เช่นกันครับต้องอัญเชิญลงไปในสภาพคว่ำหน้าตั้งรับเท่านั้นครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งรับอยู่ก็ไม่ต้องมีการคำนวณ damage step ใดๆแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งรับตัวนั้นไปได้เลยครับด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับถ้าเกิดว่า Mystic Swordsman Level หก สามารถทำลายมอนสเตอร์ได้มอนสเตอร์ที่ถูกทำลายจากการโจมตีนี้จะไม่ถูกส่งลงไปสู่สุสานแต่จะต้องเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ของอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งแสดงว่าตัว Mystic Swordsman นะครับจะแสดงศักยภาพได้เต็มที่หนึ่งคือมันจะต้องถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์ของการอัญเชิญเลเวลเนาะหรือไม่ก็อาจจะใช้การ์ด level up ในการที่จะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเพราะเป็นงั้นถ้าเกิดว่ามันอัญเชิญแบบธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะต้องลงมาคว่ำหน้าตั้งรับก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับทำลายมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งรับไปได้เลยแต่ว่าตัวเลเวลหกจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงตรงที่เอาไอ้ตัวที่ทำลายตั้งรับนั้นไปไว้ใบบนสุดของ deck ก็คืออาจจะแบบขัดการหยิบการ์ดใน turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งได้ประมาณนั้นนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์เลเวลที่ผมมาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะครับถ้าเป็นมอนสเตอร์เลเวลก็คือจะมีแค่หกตัวนะครับแล้วก็มีของ Allure Queen แถมมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ดตัวเท่านั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมอนสเตอร์สองตัวนี้นะครับผมเคยจัดเข้าไปใส่ไว้ใน deck แบบไหนมี combo อะไรน่าสนใจอีกก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับในส่วนของ Monster Level เดี๋ยวจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับในคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีการเอามาพูดกับพวกการ์ดเวทมนต์ที่ใช้กับ Monster Level โดยเฉพาะด้วยก็จะเป็นการปิดโปรเจกต์พวก Monster Level ไปโดยปริยายเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ